สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะมา Update ต้นไม้ที่คุณปลูกในกระถางเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นคลิปที่ถ่ายตอนที่เพิ่งปลูกเสร็จ ถ้าใครอยากจะลองปลูกต้นไม้ลงดินแต่ว่ายังไม่กล้านะคะ ลองปลูกในกระถางใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ ไม้ที่เอามาลงก็จะมีทั้งกิ่งแล้วก็ต้นที่มีรากอยู่แล้วนะ มุมนี้ในหน้าร้อนจะได้แดดตั้งแต่ประมาณ9โมงกว่าจนถึงทุ่มหนึ่ง พอเวลาผ่านไปแดดก็จะเปลี่ยนทิศไปแบบช้าๆนะคะ ทำให้ชั่วโมงในการรับแสงเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามฤดูกาล คุณรดน้ำให้อาทิตย์ละครั้งเวลาที่ฝนไม่ตกค่ะ เรื่องการรดน้ำเนี่ยทุกคนต้องเอาไปปรับใช้กับที่บ้านของตัวเองนะคะ ถ้าสมมติว่าไม้มีลักษณะเหี่ยวขาดน้ำอย่างเงี้ย เราก็สามารถรดได้บ่อยขึ้น กระถางพวกนี้เป็นการชำกิ่งค่ะ คุณทำคลิปไว้แล้ว คุณจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คำบรรยายนะคะ 3 เดือนต่อมาค่ะ มาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ในกระถางนี้จะน้อยกว่า 3 เดือนนะคะ เพราะว่าคุณเอากิ่งมาปลูกทีหลัง ได้แดดเต็มที่เป็นบางเวลาเพราะว่าอยู่ใต้ต้นกุหลาบค่ะ ต้นสีเหลืองๆตามป้ายชื่อว่า Sedeveria Golden Goddess ค่ะ ต้นนี้จะคล้ายๆกับ Sedum Golden Glow นะคะ คุณแยกไม่ออกเลยว่ามันต่างกันยังไง กอนี้ชื่อ Graptoveria Capella ค่ะ เกิดจากการวางใบนะคะ แล้วก็แตกกอได้เยอะขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ ต้นที่ได้แดดจัดๆจะเป็นสีนี้ค่ะ มีใครจำกระถางนี้ได้ไหมคะ เป็นกระถางที่ช่วยชีวิตมาจากต้นแม่ที่เน่านะคะ โคนต้นเน่าแล้วคุณก็ตัดกิ่งมาชำค่ะ กระถางต่อไปนี่ฟูเต็มกระถางเลยนะคะ คุณเอาซีดัมจัสปามาใส่เพิ่มด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีต้นไม้ที่ไม่แดดนะคะ ก็เลยย้ายไปไว้ที่อื่น กระถางนี้ด้านซ้ายก็เป็น Sedeveria Golden Goddess นะคะ สีก็จะเข้มกว่าต้นที่อยู่ใต้ต้นกุหลาบ ในนี้จะมีเจลลี่บีนทั้ง 4 สีเลยนะคะ มี pink มี red มี blue แล้วก็มีจัสปา ส่วนกระถางนี้ก็ฟูเต็มเหมือนกันค่ะ มีการเปลี่ยนตัวกลางอากาศ ตอนแรกจะมีซีดัมคลาวาตัมอยู่นะคะ ตรงกลางแล้วก็ไม่แดด คุณก็เลยเอา blue jelly bean มาใส่แทน คลาวาตัมก็ยังไม่ตายนะคะ ฟื้นตัวแล้วค่ะ ในกระถางนี้ก็จะมีซีดัมประเภทต่างๆนะคะ ที่ปลูกเป็นพืชคลุมดินได้ แล้วก็จะมี Graptoveria Fred Ive ในกระถางนี้ก็จะเป็น Echeveria elegans หรือว่า Mexican Snowball ค่ะ มีบางต้นที่ไม่แดดไปนะคะ คุณเอาต้นใหม่มาเสริม ในกระถางนี้มี Echeveria Lara กับ Sedum album ค่ะ ลาร่าต้นแน่นสวยมากเลยนะ เหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ น้องๆโตกันเร็วมาก 3 เดือนเองชื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิ่งที่ปลูกในวันเดียวกันต่อนะคะ ตรงนี้เป็น Graptosedum Francesco Bordi ค่ะ ตอนที่เพิ่งเอามาชำสีจะเข้มกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในแดดร้อยมาก่อนแล้ว Blue Jelly Bean ฟูเต็มกระถางเลย แต่ว่าสียังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ กระถางที่รวมสารพัดกิ่งก็สวยมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้คุณรดน้ำให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ถ้าฝนตกก็ไม่รด ได้แดดร้อยเลย มีอีกกระถางที่เหมือนกันอยู่ตรงนี้ค่ะ สีสัน colorful ตัดกันน่ารักมากๆเลยค่ะ กิ่งเนี้ยก้านเน่านะคะ แต่ว่าตัดออกไปแล้ว แล้วตอนนี้รากใหม่ออกมาแล้วค่ะ มีคนถามคุณว่าไม้อวบน้ำชอบแดดไหม คุณบอกได้เลยว่า 98% ชอบแดด จะมีส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่ค่อยชอบแดดจัดนะคะ อย่างเช่นพวกเอโวเนียมหรือว่าฮาโวเทีย หรือพวกที่เป็นสายต่างๆ เช่นสร้อยไข่มุก สร้อยหัวใจ สร้อยปลาโลมา แต่การที่จะเอาออกแดดจัดๆได้จะต้องมีการฝึกเอาออกแดดก่อน เพื่อให้ต้นไม้ได้ปรับตัวนะคะ ไม่อย่างนั้นจะไหม้ ไม้อวบน้ำหรือกุหลาบหินหรือแคคตัสเนี่ยเป็นพืชที่อดทนมากเลยนะคะ สามารถทนร้อนทนหนาวทนแล้งได้ แต่ว่าเวลาที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยเราก็จะต้องให้เขาปรับตัวก่อน ถ้าเลี้ยงแบบประคบประหงมจนเกินไป หรือว่าให้น้ำเยอะเกินไป อย่างนั้นน่าจะตายง่าย ถึงแม้ว่าที่นี่อากาศจะไม่ได้ร้อนเหมือนที่เมืองไทย แต่ว่าอุณหภูมิต่ำสุดก็ติดลบ สูงสุดก็ 40 กว่าองศานะ การที่เขาได้เผชิญกับทุกสภาพอากาศเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสามารถปรับตัวได้เร็ว เพราะเวลาที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะคะ หนาวไปร้อนร้อนไปหนาวจะทำให้ต้นไม้เครียด ทำให้สีสวยนะคะ สองต้นตรงกลางเนี้ยคุณช่วยชีวิตมาจากต้นแม่ที่เน่านะ ต้นไม้จะสีสวยไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ได้แดดเยอะๆนะคะ ก็ลองฝึกเอาออกแดดทีละนิดทีละหน่อย ถ้ากลัวต้นไม้จะไหม้ไปหมดก็ทดลองแค่กระถาง2กระถางก่อนก็ได้ค่ะ กระถางพวกนี้ก็ชำกิ่งวันเดียวกันนะคะ คุณกำลังจะเอามาแยกใส่กระถางเดียว อาจจะแบ่งขายบ้างถ้าใครอยู่ที่ออสเตรเลียติดต่อมาได้นะคะ กระถางนี้แหว่งไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแยกออกเอาไปใส่ในกระถางเดี่ยว เดี๋ยวจะให้ดูสีสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า Graptoveria Manda มี Blue Jelly Bean อีกกระถางหนึ่งที่ชำวันเดียวกันนะคะ คุณย้ายจากหน้าบ้านมาไว้บนชั้น ชั้นบนเนี้ยก็จะได้แดดเต็มๆเลยนะคะ สีน่ารักมากเลย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเพลินตาเพลินใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ